สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ โรคเบาหวานเป็นโรคที่ก่อให้เกิดมีภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายสำหรับผู้ป่วย ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ปัจจุบันนี้จะมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาได้ประสบผลสำเร็จในการวิจัยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการรักษาเรื่องโรคเบาหวานได้ดีและมีประสิทธิภาพ ช่วยลดเรื่องภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากโรคเบาหวานด้วย วันนี้ทีมผู้สื่อข่าวของเราได้มาที่ร้านขายยาเพื่อจะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์รักษาเบาหวานที่ขายดีที่สุดของทางร้านเรามาแนะนำนะคะ ก็คือว่าจะเป็นตัวนี้ตัวยาเม็ดฟูซาโตจีค่ะ สาเหตุที่ขายดีเพราะการตอบรับจากลูกค้าหลังจากที่ใช้ 1-2 เดือน เพราะว่ายาตัวนี้ทำมาจากเทคโนโลยีนาโนของญี่ปุ่น และมีสมุนไพรแท้ 100% ซึ่งมีส่วนประกอบจากบอระเพ็ดผักเสียงดา แล้วก็พวกมาระขี้นกนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็คือว่าจะทำเป็นแบบเม็ดฟูมีรสชาติทานง่าย แล้วก็ใช้สะดวกสบายด้วยค่ะ หลังจากใช้ตัวนี้ได้ 2-3 เดือนจะเห็นผลได้ชัดเจนว่าระดับน้ำตาลของเรากลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ 70-100 หรือว่าระดับน้ำตาลสะสมกลับมาอยู่ที่ 6 จุด อยู่ระดับที่ปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้ยังลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆของโรคเบาหวานได้ดี เช่น อาการนอนไม่หลับ ปัสสาวะบ่อย สายตาพร่ามัว ปวดตามข้อ หรือว่าไม่เจริญอาหาร ตัวนี้สามารถช่วยได้ดีมากเลยค่ะ เม็ดฟูซาโตจีเป็นตัวแรกและตัวเดียวในประเทศไทยที่รักษาเบาหวานได้ดีที่สุดหลังจากเพียงใช้ 2-3 เดือนเท่านั้นค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากรักษาเบาหวานด้วยเทคโนโลยีนาโนของประเทศญี่ปุ่น เม็ดฟูซาโตจีตัวนี้นะคะ สามารถฝากเบอร์ไว้ใต้วิดีโอนี้ทางเราจะมีเจ้าหน้าที่โทรให้คำปรึกษาได้อย่างละเอียดค่ะ เพียงใช้วันละ 2 เม็ดต่อครั้งนะคะ ก็คือว่าครั้งละ 1 เม็ดหลังอาหาร เพียงแค่ในน้ำ 140-150 มิลลิลิตรต่อครั้งค่ะ จะมีรสชาติทานง่ายแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวยาเม็ดฟูมีรสชาติอร่อยค่ะ ถ้าหากละลายในน้ำเย็นนะคะ จะมีรสชาติอร่อยแล้วก็ทานง่ายขึ้นค่ะซาโตจีนะคะ แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นตรงที่ว่านอกจากช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว ยังสามารถฟื้นฟูตับอ่อนของเราให้ผลิตอินซูลินมาเผาผลาญน้ำตาล และทำให้น้ำตาลของเรากลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ค่ะ รักษาเบาหวานก็เหมือนรักษาโรคอื่นๆให้เราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือด หรือว่าโรคไตวายเฉียบพลัน โรคผิวหนัง หรือว่าโรคอื่นๆค่ะ เพียงวันละ 2 เม็ด วันละ 2 เม็ดเท่านั้น ใครที่กำลังเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ชนิดที่ 2 หรือว่าเป็นเบาหวานมานาน พวกเราช่วยได้ โทรหาเบอร์สายด่วนของเราตอนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะอยู่ที่ร้านขายยานะครับ เพื่อจะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงช่วยในการรักษาเรื่องไขมันในเลือด ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าจำนวนมาก นั่นก็คือผลิตภัณฑ์โชเรส
ป้าเนี่ยเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ค่ะ เป็นมา 4 ปีแล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมาก มันจะอยู่ที่ 15-16 จุดตลอดเลย เราเนี่ยจะมีความรู้สึกเพลียอยู่ตลอดเวลา มือก็ชา เท้าก็ชา และปัสสาวะตอนคืนบ่อย น้ำหนักเนี่ยมันลงเอง แล้วก็ควบคุมไม่ได้ด้วยนะ และแปลกนะ เวลาเราจะนอนเนี่ยก็จะรู้สึกหิวข้าว เวลานอนน่ะก็หลับไม่สบาย เหมือนหลับไม่สนิท ตื่นเช้ามาเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อย เพลียไปหมด เหมือนไม่ได้นอนเลย เครียดมากค่ะ เพราะว่าเราต้องงดอาหารตั้งหลายอย่าง ป้าเนี่ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจ กลัวว่าโรคเนี่ยจะตามไปตลอดชีวิต กลัวว่าถ้าเป็นหนักๆเนี่ยมันจะทรมานทั้งตัวเองและก็ครอบครัว พอไปเห็นคนอื่นเขามีความสุข สุขภาพแข็งแรง เราถึงรู้ว่าชีวิตเนี่ยมีคุณค่าแค่ไหน และบอกเลยนะว่าป้าเนี่ยเคยลองมาทุกชนิดแล้ว แต่ว่ามันก็ได้ผลนิดเดียวอะตั้งแต่มาเจอเม็ดฟูซาโตชิตัวเนี้ยเบาหวานของป้าเนี่ยดีขึ้นมาก และก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำด้วยนะ ป้าไปรู้จักตัวเนี้ยจากโฆษณา Facebook เห็นคนเขาสั่งกันเต็มเลย และผลตอบรับดีมาก มีแต่คนมาเม้นว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยคงที่ สุขภาพก็ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองกินบ้าง เป็นอย่างเขาว่าเลยค่ะ อาการของโรคเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจน หลังจากที่ลองกินเข้ามา 2 เดือนเนี่ยไม่ต้องลุกขึ้นไปปัสสาวะบ่อยๆอีกแล้ว กลางคืนก็หลับยาว หลับง่าย มือเท้าที่เคยชาเนี่ยก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยป้าเนี่ยกินยาแผนปัจจุบันเป็นกำๆแล้วมันมีผลข้างเคียง เหงื่อออกใจสั่น และน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็สวิงสูงเกินไปบ้าง ต่ำไปบ้าง ตั้งแต่กินซาโตชิเนี่ยน้ำตาลในเลือดของป้าเนี่ยกลับมาอยู่ที่ 5-7 จุด และก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ ยาเม็ดฟูตัวเนี้ยทานง่ายมาก สะดวกดีค่ะ เลยดื่มทุกวันทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่ ป้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกสดชื่น แข็งแรง แบบเนี้ยมานานหลายปีละ
ป้าชื่อติ๋ว ปีนี้อายุ 53 ปีแล้ว ครอบครัวของป้าไม่มีใครเป็นเบาหวานเลยนะ แต่ปีที่แล้วป้ารู้สึกหิวบ่อย แล้วก็ปวดกระเพาะมาก แล้วก็ชาที่เท้า แล้วก็มือ ตาพร่ามัว ป้าก็เบื่อมาก กลางคืนก็ลุกไปปัสสาวะบ่อย เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตรวจปัสสาวะเจาะเลือด เพื่อดูว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า คุณหมอบอกว่าป้าเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ 320 HbA1c อยู่ที่ 7.5 มิลลิโมลต่อลิตร ป้าลองมาหลายวิธีแล้วแต่ไม่เห็นมันจะได้ผล แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลหาหมอ 2 ครั้งต่อเดือน หมอตรวจแล้วให้ยามากิน กินมาหลายเดือนแล้วแต่น้ำตาลในเลือดก็ยังไม่คงที่ วัดได้ 7 จุดกว่าตลอดเลย กลัวมาก เครียด กังวลไปหมดเลยล่ะ เพราะยาแผนปัจจุบันมันทำให้แผลในกระเพาะยิ่งแย่ลง บังเอิญไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นเบาหวานมา 5 ปีแล้วล่ะ แต่น้ำตาลในเลือดเขากลับคงที่ที่ 6 จุดเขาบอกว่ามีหมอชาวญี่ปุ่นแนะนำอาหารเสริมเพื่อรักษาเบาหวาน จากนั้นไม่นานป้าก็เล่าเรื่องเบาหวานของป้าให้เพื่อนฟัง เขาเลยแนะนำเม็ดฟู่ซาโตชิตัวช่วยที่ทำให้เขาหายจากเบาหวานตัวนี้ค่ะ ป้าทานทุกวันค่ะ ตอนแรกนะป้าก็ไม่เชื่อ แต่พอลองกินมา1 เดือนแล้วป้าประหลาดใจมากเลยจ้ะกระเพาะอาหารก็ไม่เจ็บหลังจากกินไปแค่ 2 สัปดาห์เอง ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ไม่มีอาการชาที่มือที่เท้าแล้วนะ ปัสสาวะก็น้อยลง นอนหลับสบายขึ้น หลังจาก 1 เดือนระดับน้ำตาลในเลือดก็อยู่ที่ 6.5 มิลลิโมลต่อลิตร สุขภาพแข็งแรงผิวสดใสไม่เจ็บปวดแล้วค่ะ พอไปหาหมอนะหมอบอกว่าสุขภาพป้าดีขึ้นอย่างชัดเจน และหมอก็บอกว่าให้ป้าเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน ป้าน่ะมีความสุขมากกับผลลัพธ์ที่ได้ต้องขอบคุณซาโตชิค่ะ อาหารเสริมตัวนี้ดีมากเลยนะ น้ำตาลในเลือดของป้าไม่สูงขึ้นอีกแล้ว มันกลับมาอยู่ที่ระดับ 5.8 ระดับนี้คืออย่างที่ปลอดภัยแล้วล่ะ จากเมื่อก่อนที่ป้าเนี่ยต้องลุกไปปัสสาวะ 2-3 หนต่อคืน มีอาการชาที่เท้า ตาพร่ามัว เท่าที่ป้ารู้ซาโตชิสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ และเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น จึงมีประสิทธิภาพมากประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาได้เยอะ ตอนนี้ป้าเพียงต้องใส่ใจในการใช้ชีวิตประจำวัน การกินและไปตรวจสุขภาพ 6 เดือนต่อครั้งเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ป้าเพิ่งได้ยินมาจากพี่ชายว่าเพื่อนของเขาก็เป็นเบาหวานมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ ป้าก็กะว่าจะแนะนำซาโตชิตัวนี้ให้เขารักษาเบาหวานแน่นอนค่ะ
ป้าชื่อศรีนะ ปีนี้ก็อายุ 51 แล้ว บ้านอยู่นครนายกค่ะ อาชีพก็อยู่ในไร่ในสวนนี่แหละค่ะ ป้าน่ะเคยเป็นเบาหวาน เป็นแบบขั้นรุนแรงมาก ระดับน้ำตาลในเลือดนะ สูงถึง 280 เลยค่ะ อาการต่างๆมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ตาผ้ามัว มือเท้าก็ชา บางวันนะทำงานไม่ไหวเลยค่ะ เอาจริงนะ ป้าก็เคยกินยามาเยอะ แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย ป้าไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งจนได้มารู้จักตัวเนี้ยเม็ดฟู่ซาโตชิ เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานโดยเฉพาะ เขามาในรูปแบบเม็ดฟู่ทานง่ายมากค่ะ ป้าเนี่ยไว้วางใจก็เลยสั่งมากินดู หลังจากกินไปได้ 3 สัปดาห์เท่านั้นแหละ น้ำตาลเนี่ยกลับมาเป็นปกติเลยค่ะ จาก 280 เหลือ 105 เองค่ะ กินดีมากแล้วก็ช่วยให้หลับสบายขึ้น มีความสุขมากๆค่ะตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องตามันไม่ผ้าไม่มัวละ กลางคืนก็ไม่ต้องลุกไปปัสสาวะบ่อยๆ ขอบคุณซาโตชิมากๆเลยนะ ที่ช่วยป้าไว้ ไม่มีอะไรดีใจเท่าค่าน้ำตาลเป็นปกติแล้วค่ะ ใช้ชีวิตได้มีความสุขที่สุดเลย คนที่น้ำตาลสูงหรือเป็นเบาหวานควรทานซาโตชินะคะ ดีมากปลอดภัยไม่ต้องไปโรงพยาบาลหลายครั้ง ไม่ต้องสิ้นเปลืองด้วยค่ะ จากประสบการณ์ของป้านะ ป้า confirm ป้าทานแล้วได้ผลแน่นอน
ผมชื่อเรครับ อายุ 63 ปี เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 มา 8-9 ปีแล้วล่ะ ตอนเพิ่งเป็นเบาหวาน ผมกังวลมาก ทั้งเหนื่อยล้า ตาพร่ามัว ตามมือตามเท้ามันก็ชา ทำอะไรก็ไม่ไหว ก่อนหน้านี้ตอนไปโรงพยาบาล หมอบอกผมว่าผมเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ 14.3 ส่วนระดับ HbA1c สูงจนน่ากังวล หมอสั่งให้ผมนอนโรงพยาบาล แล้วรีบรักษาภายใน 1 สัปดาห์ แต่ว่าค่ารักษามันแพงเกินไป ผมจึงขอกลับบ้าน คุณหมอเลยจัดยาแผนปัจจุบันให้ผมกิน ผมกินยาร่วมกับการงดอาหารตามที่หมอแนะนำงดขนมหวานและน้ำอัดลม แต่ก็ยังปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนอยู่ดี น้ำหนักลดเร็วมากแบบผิดปกติ อาการของผมก็แย่ลงกว่าเดิมอีกครับ กลัวมาก กลัวว่าจะต้องกลับไปหาหมออีก หมอบอกให้ผมใช้ยาสมุนไพร การรักษาจะได้ผลกว่า ผมเลยบอกลูกชาย หาสมุนไพรรักษาเบาหวานในออนไลน์ แล้วเขาก็มาเจอเม็ดฟูเบาหวานซาโตชิ ใช้เทคโนโลยี ALA และสารสกัดจากผักเสียงดาจะช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ โดยไม่ส่งผลต่อตับไต ผมจึงได้ปรึกษาคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญ ถึงได้กล้าตัดสินใจสั่งหนึ่งคอร์สมาทดลองกินดู ความประทับใจแรกเลยคือกลิ่นหอม หลังจากได้ลองกิน 1 สัปดาห์ อาการน้ำหนักลดลงแบบผิดปกติของผม ก็ไม่มีอีกแล้ว กินดีอยู่ดี ผมก็มีความสุขมาก ๆ เลยครับ หลังจากกินไป 1 เดือน ลุงก็ไม่ผอมแห้งเหมือนเมื่อก่อน ทุกคนรู้ไหมว่า น้ำตาลในเลือดลดลง 14.3 เป็น 8.0 แล้วครับ ดีใจมาก ๆ เลย ผมสั่งเพิ่มอีก 2 คอร์ส มันใช้เวลาต่อเนื่องอีก 3 เดือน ร่วมกับการกินอาหารที่เหมาะสม และออกกำลังกายทุกวัน ร่างกายแข็งแรง รู้สึกมีชีวิตชีวา ตั้งแต่นั้นมาผมก็วางใจซาโตชิมาตลอด แล้วผมก็สั่งซื้อเพิ่ม เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวกินด้วย มันดีจริง ๆ นะครับ ขอบคุณเม็ดฟู่ซาโตชิ ที่ช่วยให้ผมหายจากเบาหวาน แนะนำเลยครับ ใครที่เป็นเบาหวานน้ำหนักลดลงผิดปกติ นอนไม่หลับ ให้รีบสั่งซาโตชิตัวนี้มากินเลยครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
ผมชื่ออาทิตย์ อายุ 45 ปี เป็นเบาหวานมา 9 ปีแล้วครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับ ว่าผมเนี่ยเป็นเบาหวาน แต่รู้สึกว่าตอนกลางคืนเนี่ยฉี่บ่อยมากครับ คืนละ 5-6 ครั้งเนี่ยดื่มน้ำเนี่ยผมก็ดื่มเยอะนะ แต่รู้สึกว่ามันก็หายน้ำมาก ตามแขนตามขาเนี่ยสั่นไปหมดเลยครับ ก็เลยไปหาหมอ พอได้ตรวจเท่านั้นแหละ รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวานครับ ก็อยู่มาเรื่อยๆอาการเนี่ยก็มีแต่แย่ลงแย่ลง ขนาดผมนะไปหาหมอมาหลายที่ กินยามาหลายขนาดนะ แต่ค่าน้ำตาลในเลือดอ่ะมันก็ยังไม่คงที่ มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่งั้นนะแต่เจ็บที่กระเพาะอาหารแทน กินยาที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ยก็เยอะอยู่ แต่ผมก็กลัวนะครับว่าตับไตเนี่ยจะมีปัญหาเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ช่วงสงกรานต์ลูกชายผมอะซื้อเม็ดฟูซาโตชิจากที่ทำงานมาให้ผม 3 หลอด แต่ตัวผมเนี่ยไม่ค่อยอยากลองสักเท่าไหร่นะเพราะลองมาเยอะครับ มันไม่เคยเห็นผลเลย ผมก็มานั่งคิดอยู่2-3วัน ก็เลยตัดสินใจลองครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาไม่ใช่ยา ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ หลังจากที่ผมทานไปได้ 3 เดือนนะครับ ค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันลดลงเหลือ 7 มิลลิโมลต่อลิตรแล้วครับ ผมเนี่ยดีใจมากๆเลยครับ ที่กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ตอนแรกนะ ผมก็คิดว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า แต่มันดีจริงๆครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือผมไม่ได้ทานยาอย่างอื่นเลยนะ อาการที่เคยปัสสาวะบ่อย มือเท้าชา ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วครับ กลับมามีร่างกายที่แข็งแรง ห่างไกลจากโรคเบาหวาน ตอนกลางคืนนะครับ หลับได้สบายเลย ไม่ต้องพึ่งยาแผนปัจจุบันแล้วครับ ขอบคุณซาโตชิมากๆเลยครับ
ครับ ผมสุกันพรมกลาง อยู่บ้านห้วยมางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ผมเป็นเบาหวานมา2 ปี อาการของผมคือตาพร่ามัว นอนไม่หลับ ลุกฉี่บ่อยตอนกลางคืน ผมทานยาปัจจุบันมาแล้วเนี่ย ได้ปีกว่า แต่ผลไม่ได้ผลมากมาย แต่หลังจากผมมาเจอผลิตภัณฑ์ซาโตชิ ผมทดลองใช้ดู หลังจากใช้1หลอด น้ำตาลก็เริ่มลด2หลอด3หลอด น้ำตาลก็ลดลงเรื่อยๆ ณ ปัจจุบันตอนนี้น้ำตาลผมเริ่มจะปกติแล้ว และความดันก็จะปกติ ผมภูมิใจมากครับกับผลิตภัณฑ์ซาโตชิตัวนี้ ผมใช้มาแล้วประมาณ1 เดือน รู้สึกพอใจมากครับ ดีมากครับ น้ำตาลลดลงเรื่อยๆครับ มั่นใจครับกับผลิตภัณฑ์ซาโตชิ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านที่เป็นเบาหวาน มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องเบาหวาน น้ำตาลไม่ลด ความดันไม่ลด ขอให้ลองมาใช้ดูครับ ดีจริงๆครับซันโตชิ หลังจากที่ผมใช้มาขอการันตีได้ รับรองได้ครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนที่เป็นเบาหวาน มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องเบาหวาน ให้มาลองใช้ซันโตชิดู แล้วจะรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็ภูมิใจมาก หลังจากใช้ตัวนี้ครับ ขอแนะนำทุกคนที่เป็นเบาหวานใช้ได้ครับ ชิดีที่สุด
Diabetics are currently experiencing a disease which has no complete cure. If the patient does not adjust their diet, exercise in moderation combined with an appropriate treatment to control the disease, the disease will just get worse and cause dangerous complications such as visual impairment, even leading to blindness, kidney failure, decrease in immune system, sores and infection, sudden rise or fall in blood sugar leading into a coma. These are all dangerous complications for the patient and it could result in death at any time. I advise my patients to eat and exercise scientifically in combination with the use of Satoshi effervescent tablets in order to support blood sugar stability. All my patients which have been using Satoshi have shown excellent results. Satoshi is an extremely effective solution to help stabilize blood sugar for diabetics. Thanks to Satoshi, thousands of my patients are still healthy, living happily and optimistically, and working as normal with the disease for decades now. Diabetes is now no longer a worry for them. Satoshi is an effervescent tablet for diabetes, which applies advanced Japanese nanotechnology. The product contains corosolic acid, which is a leaf extract, which has the same effect as insulin. It helps stabilize blood pressure and prevent the accumulation of platelets. In addition, rare herbal ingredients such as bitter melon, vitamins PP, B1, B2, B12 that provide necessary nutrients all assist in helping patients eat well, sleep well, and enhance their immune system. It is anti-inflammatory, reduces cravings for sweets, lowers blood sugar, stimulates insulin secretion. After only 3 weeks of use, you can feel the great effect of the product.